สวัสดีค่ะ สวัสดี FC คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวงมาแล้วนะคะ สำหรับการอ่านดาว ในเดือนกันยายนของทั้ง 12 ราศี ที่พี่ได้ทำเอาไว้สำหรับFC ที่อยากรู้อยากเรียนเรื่องพวกนี้ ก่อนอื่น อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ช่วงนี้โอ้โห ทั้งเศรษฐกิจทั้งน้ำท่วมทั้งอะไรก็หลายอย่าง วันนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยคมชัดสักนิดนึงเพราะว่า ห้องที่ไลฟ์เนี่ยไฟมัน ไม่ค่อยสว่างนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ราศีเมษเลยนะคะ ราศีเมษ ในเดือนกันยายน ตกอริ อริแปลว่าศัตรูอุปสรรค การแก้ไข เรื่องชู้สาว การตั้งต้นใหม่ ปัญหาชีวิต คู่แข่งคู่อริ การมีความสัมพันธ์กับบุคคลที่สาม การมีหนี้สิน การขัดแย้ง การก่อให้เกิดปัญหาและการต่อสู้ อันนี้คือความหมายของคำว่าอริ คือถ้าเรารู้ความหมายของมันเนี่ย จะเห็นว่ามันมีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราทุกๆเรื่อง เพราะว่า จะต้องขึ้นอยู่กับดาวในของเราเท่านั้นที่มันจะแสดงออกนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวราศีเมษเดือนกันยายนเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้าง บอกว่า ในเมื่อมันสัมพันธ์กับภพอาริในเดือนนี้อาริของเรามันสัมพันธ์กับอะไรบ้าง สัมพันธ์กับสหัชชะ นะดาวพุธ นะคะก็แบบคุณช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกอยากแปลกแยกออกจากสังคม เก็บตัว เพื่อนน้อยหรือเพื่อนชอบนำเรื่องมาให้ ก็เลยไม่ค่อยอยากเจอใคร นะคะ แต่ ด้วยความที่ดาวอริของคุณเป็นเกษตร มันก็จะกลายเป็นเรื่องดีๆซะส่วนมากก็คือ กลายเป็นคนดี กลายเป็นคนแก้ปัญหาได้เก่ง บริวารคนรับใช้ก็ดีด้วยสังคมเพื่อนฝูง โดยรอบการติดต่อ PR สัมมนาชุมนุมในเรื่องสาธารณะออกไปแนวทางที่ดีหมด ดังนั้น บุคคลที่อยู่ในราศีเมษ ถ้าจะทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสาธารณะ มันจะสร้างชื่อเสียงให้คุณ กลายเป็นว่าเป็นการต่อสู้ เพื่อส่วนรวมแล้วดีนะคะ พอมาเป็นส่วนตัวแล้วมันก็จะวุ่นวายแก้ไข คนราศีเมษเนี่ย เท่าที่ทราบได้ที่ตอนนี้ก็คือคุณเศรษฐาเนาะแต่คุณเศรษฐาก็ได้ หลุดออกไปจากวงโคจรพวกนี้แล้ว อยากจะวิเคราะห์ไว้นิดหนึ่งของคุณเศรษฐานะเผอิญว่าจริงๆแล้วท่านมีดาวเสาร์อยู่ที่ภพลาภะแต่เผอิญว่าในช่วงเวลาที่ท่านถูก พิจารณาคดีจาก คณะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ดาวเสาร์ของท่านที่อยู่ในภพลาภะเดินถอยหลัง แล้วท่านก็โดนดาวราหูเล็งมาที่ดาวพุธ ในราศีกันของท่าน มันเขาเรียกราหูกับพุธเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูร้ายแรงศัตรูปองร้ายศัตรูคิดร้ายล้างผลาญเลยดังนั้นท่านก็เลยมีอันเป็นต้องหลุดไปจากตำแหน่งอันนี้วิเคราะห์จากดาวนะคะแล้วก็ จากดวงที่ท่านอาจารย์หลายๆท่านเนี่ย ท่านได้ผูกเอาไว้ ของดิฉันเนี่ยก็ดู คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบไล่ดูดวงคนสำคัญสำคัญที่เป็นกระแสหลายๆคนเพื่อเอาไว้เป็นดวงครูนะคะแล้วเราก็จะวิเคราะห์ในลักษณะ การอ่านดาวของเราเองซึ่งไม่เกี่ยวกับใครนะคะทีนี้เรามาดูกันเรื่องความรักความรักถือว่าดีเยี่ยมให้คุณให้โชคทางด้านการเงินนั่นหมายความว่าคนรักคู่ครองของคุณจะนำ เรื่องดีๆมาให้นะ ก็เรียกการมีคู่ครองในช่วงนี้ก็ดีนะคนโสดคนมีครอบครัวถือว่าดีหมด นะคะ ดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรกับดาวพุธ แม้จะอยู่ในเรือนศัตรู คุณก็จะผ่านพ้นโพยภัยไปได้นะคะ ด้วยความที่ว่า เดือนนี้มันตกอริบุตรหลานอาจมีเรื่องเดือดร้อนและนำปัญหามาสู่คุณได้หรือบางทีก็เป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะอาจจะ เหงาเหงาอยาก มีสัตว์เลี้ยง ขึ้นมาแล้วคุณจะเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ที่แบบตัวใหญ่ ไม่เหมือนคนอื่นเขานะคือทำอะไรก็แบบว่าเมษที่ทำแล้วก็ แตกต่างไม่เหมือนนะคะ ความสนุกตื่นเต้น นะ การเกิดใหม่ ในหลายๆเรื่องนั่นคือหมายความหมายคือหมายความว่า อาลิเนี่ยพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมองเห็นการแก้ปัญหาแก้ปัญหาเสร็จแล้วอ่ะพอแก้ปัญหาจบสิ้น คุณก็จะเกิดความคิดใหม่ๆไอเดียใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆขึ้นมาสิ่งสำคัญคือเวลามันเจอ เรื่องอริเนี่ย ราศีเมษต้องไม่ประมาทนะคะเน้นเรื่องไม่ประมาทอย่างเดียวดังนั้นเดือนนี้สองเรื่องคือความรักดีมากความรักการเงินดีมากแต่ว่าการทำงานถ้าเป็นทำงานเดี่ยวๆก็ต้องให้ระวังอุปสรรคและอย่าประมาทถ้าเป็นการทำงานเพื่อสาธารณะทำงานเพื่อเหมือนกับเรา ไปช่วยคนน้ำท่วมอะไรเงี้ยไปโดยเจตนาที่แบบไม่ได้คิดอะไรแต่ก็มันจะกลายเป็นว่าทำให้คนรู้จักคุณแล้วก็ทำให้คุณมีชื่อเสียงและทำให้มีคนกล่าวขานคุณในเรื่องดีๆ ดังนั้นเมษเดือนนี้ก็ ถ้า มีการจะต้องเจรจาตะอวยใด ๆ ก็ให้หลีกเลี่ยงการปะทะก็ดีสุด พยุงไปให้ดาวมันขยับสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมษเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ขอบคุณนะคะ ที่มากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มีกำลังใจต่อไป ฟังไว้นะคะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามค่ะ ก็เป็นการเตือนถ้าเป็นเรื่องไม่ดีเราก็เตือนสติกันเนาะอย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ